สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวนี้ที่บอกไว้ว่า เป็นม้าหลงทางนะครับ ที่เขาสามารถได้จนแน่นอนได้ 100% นะครับ คือ ในคลิป หลังๆเนี้ยผมจะอธิบายเรื่องม้าหลงทางนะครับขาวต้องเดินมาตำแหน่งนี้นะครับ เท่าที่ผมเล่าดูคือเท่านั้นนะครับทีนี้ฝ่ายแดงเนี่ยฝ่ายดำ <laughs> ฝ่ายดำเขาสามารถเดินได้ตอนนี้เขาเดินได้คือ4ตำแหน่งนี้นะครับคือ4ตำแหน่งนี้นะครับ เขาสมมติว่าธรรมชาติของเขาเดินมาตำแหน่งที่1ก่อนนะครับซึ่งเป็นรูปที่บอกว่า ม้าหลงทางรูปที่1ตำแหน่งที่1ที่เขาเดินมานะครับ ที่เขาเดินมานะครับทีนี้เขาจะไล่ต่อไปยังไง ก็ดูก็แล้วกันถือว่ามาตำแหน่งที่1นะครับ ต่อไปก็จะไม่มีบอกตำแหน่งนะครับเขาจะไล่จนเลยนะครับเขาจะค่อยๆไล่จนเลยนะครับ คือการไล่ก็จะเป็น3วินาทีต่อ1มูฟนะครับค่อยๆทำความเข้าไป ทำความเข้าใจนะครับ คือตามรูปนี้เป็นการไล่ตามที่ผม อธิบายในคลิป ที่ผมบอกว่าเป็นตำแหน่งต่างๆที่ฝ่ายนี้เดินไปแล้วสามารถจนทุกรูปทุกตำแหน่งนะครับ จนทุกรูปทุกตำแหน่ง อันนี้เป็นม้าหลงทางรูปที่1ตำแหน่งที่1นะครับเขาจะเดินหนีไปอย่างนี้นะครับเขาจะเดินหนีไปอย่างนี้นะครับผม เป็นรูปที่1ตำแหน่งที่1นะครับ เขาก็จะหนีไปอย่างนี้นะครับ ส่วนรูปที่1ตำแหน่งที่2รูปที่1ตำแหน่งที่3รูปที่1ตำแหน่งที่4นะครับ ผมก็จะ ทำให้หมดนะครับแต่ตอนนี้ผมทำตำแหน่งที่1ให้ดูไปก่อนนะครับแล้วค่อยสังเกตเราต้องอดทนนะครับในการต่อสู้นะครับ ในการเล่นอะไรที่มีเทคนิคตัวนี้เขาก็แก้ทางของฝ่ายนี้ของฝ่ายดำเลยนะครับเขาแก้ทางนะครับ เพราะว่าเราต้องเอา ม้า แก้ทีสิแก้ทีใช่ไม่ใช่แก้ทางแก้ที นะครับเอามานะครับ เพื่อจะขยับม้าไปได้รูปเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้เขาก็ไล่เข้าจมหนุ่มแล้วครับ นะครับ เข้าจุดมุมนะครับ อย่าลืม3ครั้งสุดท้ายนี่นะครับ3ครั้งสุดท้าย อันนี้เราลุกไปเพื่อที่จะกันนะครับ ความจริงรูปเมื่อกี้เราถอยหลังมาทั้งหลังก็ได้นะครับ กันด้วยม้านะครับ กันด้วยม้า3ครั้งสุดท้ายลุกด้วยเม็ดนะครับ แล้วก็ลุกจนด้วยม้านะครับลุกจนด้วยม้านะครับ ฝากขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ